โอ้ สิว่าสิเข้าใจคำว่าสมาธิก็พอแฮงอยู่เนาะ สิว่าสิปล่อยหรือทำความเข้าใจคำว่าอุปาทานนี่ก็พอแฮงอยู่ แต่ละคนแต่ละคน ยังพากันหลงใหลเคลิบเคลิ้มยึดมั่นไปต่างๆนานาสารพัด ในนิมิตอันเกิดจากความรู้สึกทางกาย นิมิตอันเกิดจากความรู้สึกทางจมูก ทางลิ้น ทางตา ทางหู กว่าสิเข้าใจแต่ละอันแต่ละอย่าง โห ต้องอาศัยความใส่ใจอีหลีเด้ จั่งสิได้ตั้งใจ สมาธิตั้งใจ <laughs> ต้องอาศัยความตั้งใจ ตั้งใจในการฟัง แล้วพิจารณาหาความหมายในการฟัง ตั้งใจในการพิจารณาหาความหมายของคำว่าสมาธิ จิตตั้งมั่น ตั้งมั่นแนวใดอีก โอ้ มันธรรมดาเด้ ของพวกนี้ ส่ำใดส่ำหนึ่ง มันบ่ได้เข้าใจง่ายๆเด้ <coughs> จั่งว่าทุกอย่างนี่ แค่เป็นแค่เครื่องผ่าน คำว่าเครื่องผ่าน เครื่องรั้ง เครื่องหยังก็แล้วแต่ เครื่องทดสอบ มันก็แม่นเบิด บ่ว่าอิหยังก็ตามที่เข้ามาสัมผัสในทางกาย ทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้นของเฮา แต่เฮาไม่คิด ไม่นึก ไม่ปรารถนา แค่รู้สึก ผ่านไป เนี่ย ทุกอย่างที่เข้ามาสัมผัสสัมพันธ์เป็นของบ่จริงทั้งนั้น เป็นอนิจจัง เป็นอนัตตาทั้งนั้นแหละ ถ้าเฮาไม่คิด ไม่นึก แค่รู้สึก ไม่ปรารถนา มันก็จบอยู่แค่ไม่ปรารถนานั่นแหละ ถ้าคิดนึกล่ะ มันก็มีความปรารถนาเท่านั้นแหละ ปรารถนามันจึงคิด อิหยังก็ซ่าง แต่ว่าปรารถนาดอกเกิดเบิดนี่แหละ มันสิมีความรู้สึกในความยินดีพอใจในจุดใดจุดหนึ่งนั่นเอง <coughs> บ่แม่นของง่ายเด้ ตั้งแต่อาการต่างๆนานาที่เอิ้นว่าปีติ ปีติหมู่นี้ ล้วนแล้วแต่เป็นอุปกิเลส ล้วนแล้วแต่เป็นนิวรณ์ ล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องทดสอบ เครื่องเหนี่ยวรั้ง บ่ให้ถึงความสงบอันสูงสุดของคำว่าสมาธินั่นเอง แต่คำว่าจิตตั้งมั่น มันตั้งมั่นกับหยังนี่มันก็พอแฮงอยู่เด้ มีผู้ใดเคยถามตัวเองอยู่บ่ ในตัวเองน่ะ คำว่าสมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่น มันตั้งมั่นกับหยังวะ นี่นา ปฏิบัติธรรม ค้นหามานานหลายปี มันตั้งมั่นกับหยัง ตั้งมั่นกับหยังยายน้อยบาดนี้เนาะ หากะฮู้จักนี่เด้เนาะ หากะเคยได้ยินได้ฟังนี่เด้เนาะ นั่นแหละ ตะกี้มันไปหาตั้งมั่นแต่กับอุปาทานนั่นแหละ <laughs> อุปาทานเรื่องนั้นเรื่องนี้ มีแต่ว่ามันสิเป็นจริง หลายอย่าง ตั้งมั่นกับความว่างเด้อบัดนี้ ยามใดมันคิด ยามนั้นมันบ่ว่างก็แล้วกัน <laughs> นี่ล่ะจั่งบอกว่าแต่ละคนจำดีๆ ไม่คิดไม่นึก แค่รู้สึกแล้วผ่านไป ถ้าเฮาคิด ถ้าเฮานึก ถ้าเฮามีความรู้สึกอยากได้ดังใจเนาะ นั่นแหละภพเกิดขึ้นแล้ว คำว่าแค่รู้สึกนี่แค่รู้สึกทางกาย จักว่าล่ะ จึงสิมาสัมผัสในร่างกายของเฮาเอง ให้มันเหลือตั้งแต่รูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ สิ่งที่เข้ามาสัมผัสเฮานั่นนะ เวทนาทางกายเนาะ ความรู้สึกทางกาย ร้อนหนาวนี่นะ ร้อนหนาว หิว ทุกข์ก็ทุกข์แต่กายนั่นแหละ แม่นบ่ล่ะ เวทนาทางกาย สัญญาก็เป็นสัญญากาย สังขารกาย <laughs> วิญญาณกาย วิญญาณก็คือความรู้สึกเด้อ บ่แม่นผีเด้ <laughs> จักว่าล่ะ <laughs> นั่นแหละ จั่งว่าสิ่งที่มาสัมผัสกับพวกเฮาแล้วก็ให้มันผ่านไปซะ บ่ต้องไปคิดไปนึก ให้มันได้เกิดความรู้สึกในความยินดีพอใจดอก มันก็จบตรงนั้นเอง <coughs> สัมผัส ตา หู จมูก ลิ้น กายโดยภายใน เห็นบ่ คนที่ทำสมาธิจิตตั้งมั่น ในท่าการทำสมาธิท่าใดก็ซ่าง ยืนเดินนั่งนอนทำการทำงาน แล้วหาความหมายของคำว่าสมาธิแล้ว บ่แม่นแต่ว่ามานั่งหลับตาเนาะ แม่นบ่ล่ะบาดนี้ เพิ่นนั่งสมาธิอยู่พุ้นวะเนาะ นะ <coughs> สมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่น บ่ว่าสิยืนเดินนั่งนอนแล่น กินข้าว สมาธิเบิดนั่นแหละ ถ้าเฮามันจดจ่ออยู่แล้วเนาะ แม่นบ่ล่ะ หากก็เคยได้ยินนี่แหละ นั่นๆ แต่เข้าใจว่าแต่สมาธิตั้งแต่ใส่ชุดขาว แล้วก็มานั่งอยู่จั่งซี้เนาะ ขับรถสมาธิก็ได้เด้ล่ะ แม่นว่าตาสิน ขับรถก็ทำสมาธิได้ บ่แม่นว่าสิมานั่ง <laughs> กินข้าวก็ทำสมาธิได้ เข้าห้องน้ำก็ทำสมาธิได้ มันสิสังเกตใจ สตินั่นล่ะ สังเกตก็เลย บ่ให้มันออกจากคำบริกรรมมันนะ จับลมหายใจบ่ได้ดอก อาบน้ำเนาะ <laughs> เข้าใจแต่ว่าสิมาสูดลมเข้าลมออก อานาปานสติอยู่นี่บ่ จับลมหายใจบ่ อาบน้ำมันจับได้อยู่บ่ เขามีแต่สติสังเกตสิ่งที่เพียงผ่านสัมผัสโดยกาย แค่รู้สึก ไม่คิด ไม่นึก ไม่ปรารถนา มันก็จบแล้วเนาะ สมาธิอยู่ไสบัดนี้ สมาธิคือหยังบาดนี้ ไปตั้งมั่นอยู่กับหยัง พยายามขจัด สิ่งที่มาสัมผัสสัมพันธ์ กับเฮาเองสัมผัสทางกายสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้น นี่คือภายนอกก็ดีสัมผัสทางในเด้นิมิตต่างๆที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละ นิมิตทางหูก็คือเสียงแหละเสียงสวดมนต์ เทิงสวรรค์มั่งเสียงสวดมนต์ข้างภูเขามั่งเสียงฆ้องเสียงกลองเสียง ดนตรีบรรเลงเพลงไทยมั่ง <coughs> คนบ่ได้วางซั่นเด้ถ้าเฮาเดินไปตรงจุดนั่นภูเขานั่นหรือ บ้านโบราณนั่นสิมีเสียงดนตรีไทยจังซั่นจังซี่เข้าใจว่ามันเป็นจริงเด้เนาะ ไม่จริงแม่นจักอย่างดอกนี่เขาตีอยู่เลยปุ้งปังปุ้งปังอยู่เลยแนวหมู่นี้ ตีกลองแรงก็ตี เสียงบกลงโคลงเคลงมันนี่ก็มีเบิดนั่นแหละ เสียงบกลงเก่าๆเฮาบ่ได้คิดว่ามันเป็นจริงเลยซื่อๆอยู่นั่น บ่ได้มีความ ยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นจริงเด้ เสียงฆ้อง เสียงตีกลองแรงก็มีเด้ พระสมัยนั้นตีบ่ตีอยู่ <laughs> ตีอยู่ฆ้องมื้อนี้ตี แล้วก็ตีคอล่อ คนซุมื้อนี้บ่จักคอล่อดอกเนาะ โป่งจังซี่ก็บ่รู้จักพวกคอล่อพวกโป่ง บ่จัก เฮาก็ได้ยินซื่อๆเด้ ก็เฉยๆอยู่เด้ล่ะว่าบ่อิหยัง จังเสียงคืออัน อิหยังกักลักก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 ัก <laughs> มีเบิดนั่นแหละ เบิ่งกูสิไปเบิ่งว่าก็ย่างหาก็บ่มีหามึงนี่ คือเสียงคนวางห่วงคุนี่ก็มี ไปหาแล้วก็ว่าบ่มีเด้ล่ะนะ นั่นแหละบ่มีหยังจริงจักอย่าง สิเข้าใจบ่บุบาดนี่ เว้าเท่าใดหังงงบาดนี้เนาะ <laughs> มีสินงงบ่ ฮะ ที่ละว่างงภาษาเว้าจังซี่ยังงงอยู่เนาะ คือยายเจียวเห็นผีนั่นแหละเนาะ พวกโอปปาติกะพวก อิหยังกายทิพย์ ตอนนี้ก็คือบ่เห็นซั่นบัดนี้มันจริงอยู่บ่ล่ะ นั่นแล้ว เซาเห็นแล้วมาเห็นแต่พุ่นล่ะ พุ่นล่ะตั้งแต่เจ้ากล้าย่างพาสวนยางไปหน้าพุ่นเนาะ นอกนั้นก็เห็นทางในอยู่หั่น ทางโค้งเสาไฟเนาะ สองคนบ่ฮึ สองคนนั่นแหละ นั่นแหละก็จังซั่นแหละ นั่นแหละมันก็เห็นจังซั่นแหละ จังซั่นแหละมันก็เห็นอยู่แต่ว่าเห็นจริงอยู่แต่ว่ามันบ่จริงแหม ไสล่ะเขาอยู่ไสล่ะตัวจริงเขา บ่มีเนาะ ไปหาพญาศิลป์นี่เด้อ <laughs> สู้เฮ็ดเปื่อยๆได้ สู้ก็เฮ็ดไปโลด <laughs> เปื่อยยำยางยำยางไปโลด เฮ็ดคือหนังหมาเน่าหุ้มไปโลด <laughs> ถ้าเป็นจั่งซั้นสิแล่นบ่ ตัดสินเจ้า โอ้ เอามีแนวกันผี อีโปเป็นตาย้านกว่าผีอีก อันเขาเอิ้นแนวปราบผี <laughs> นั่นแหละของขลัง นึกถึงเมียยามใดนี่รู้สึกอุ่นใจเด้ เนาะ มันกันผีได้ <laughs> กันผีได้ พยายามทำความเข้าใจเจ้าของให้ดี บ่คิดบ่นึก แค่รู้สึกทางกาย อย่าให้มันเข้ามาในใจเด้ ใจนี่บ่มี จักว่า อย่าให้มันมีความรู้สึกในความยินดีพอใจอิหยังจักอย่างเลย ตัดความยินดีพอใจตัวเดียว ทุกอย่างมันก็บ่ต้องไปตัดมันดอก ถ้าเฮาป้อนอาหารงู เอิ้นว่าอวิชชาปัจจยาสังขารานี่ เฮาก็ป้อนเข้าปากมันทีเดียว มันก็อิ่มไปเบิดโตเนาะ ถ้าเฮาฆ่างู เฮาก็ตัดคอมันตัวเดียวนั่นน่ะ มันก็ตายไปเบิดโตคือกันเด้เนาะ ฉะนั้นจ่ออยู่ในใจของเฮาเอง พยายามที่จะให้มันเกิด สิ่งที่เอิ้นว่าความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจ ในตา หู จมูก ลิ้น กาย ที่ไปสัมผัสกระทบกระทั่ง ฝ่าโลกธรรมแปดออกมาให้ได้ คำว่าฝ่า อยู่กลางๆ มันนั่นแหละ <laughs> อยู่กลางมันให้ได้ คนด่าก็จะไปคิดนึกอิหยังติ ก็ฮู้จักตัวเขาด่า คนย้องก็บ่ต้องไปคิดนึกดีใจหลงระเริงอิหยังดอกเนาะ ความได้มาความเสียไป ได้ยศเสื่อมยศ นั่นแหละ แปลงสั้น มันก็แค่นั้นแหละ แต่เฮาบ่คิดแล้วสุขกับทุกข์มันสิเกิดขึ้นได้จั่งใด แม้กระทั่งคำว่าอารมณ์ของคำว่าอุเบกขาก็บ่ได้มีอารมณ์เด้ มีแต่รู้กับรู้เท่านั้นเด้บัดนี้ ทั้งๆ ที่เฮามืนตานี่แหละ เข้าใจว่ายายน้อย มาถามแต่ยายน้อยแหละ <laughs> แต่สิถามผู้นั้นก็ คือลาวเป็นตาเศร้าคือหยังอยู่เบิ่ง <laughs> มันลาวคิดฮอดลูกลาวบ่ หรือคิดฮอดผัวลาว <laughs> ครูแอน บักฮุ่งหลอด <laughs> บักฮุ่งนั่นสมบูรณ์ <laughs> บักฮุ่งนั่นหมากใหญ่ <laughs> ไปสั่นไปตลอด ซื่นแล้วบัดนี้เนาะ ไปเมือ ซื่นแล้ว